بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาปราณีความจำเริญนะกับบิดายาทางได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีหม่านมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ การมีชีวิตอยู่ในดุนยานี้แน่นอนจะต้องมีเพื่อนมีฝูงนะครับคบเพื่อนคบฝูง นะครับแล้วก็ลูกของเราก็เช่นเดียวกัน ก็จะต้องมีเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกเพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเรามีเพื่อนดี นะครับ เราก็จะได้สิ่งดีๆไปด้วยแต่ถ้ามีเพื่อนไม่ดีก็จะได้รับสิ่งที่ไม่ดีไปด้วยนั่นเอง เพื่อนเป็นเรื่องสำคัญนะครับ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรง กล่าวไว้ว่า อัรรอจุลุอะลาดีนิคอลีลิฮิ คนคนหนึ่งจะเป็น เขาเรียกคนคนหนึ่งเนี่ย จะทำตามแนวทางของเพื่อน นะครับคนคนหนึ่งเนี่ยจะทำตามแนวทางของเพื่อนของเขา เวลาคบเพื่อนดีก็จะทำตามสิ่งที่ดีๆของเพื่อนคบเพื่อนไม่ดีก็จะทำสิ่งที่ไม่ดีกับเพื่อนของเพื่อน ฟันยันซุรอะฮะดุกุมไม่ยุคอลิล เพราะฉะนั้นต้องเลือกต้องดูต้องพิจารณาคนที่จะมาเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา นะครับ จะเลือกเพื่อนให้กับลูกของเรานะครับ ก็ต้องเลือกเพื่อนดีๆแล้วก็ต้องสังเกตว่าเพื่อนของลูกเราเป็นคนยังไงนะครับถ้าเป็นคนดีก็อัลฮัมดุลิลละห์ ถ้าคนไม่ดีก็ต้องตักเตือนแล้วก็ให้ไปคบเพื่อนที่ดี เพราะฉะนั้นบางครั้งเขาถึงได้เลือกเรียน นะครับในโรงเรียน ซึ่งที่มีคนดีๆ ถ้า โรงเรียนนั้นมีคนดีๆเป็นส่วนมากนะครับ ลูกเราไปเรียนในโรงเรียนนั้นก็จะเป็นคนดีเป็นส่วนมาก โรงเรียนนั้นให้ความสำคัญการละหมาดนะครับ ละหมาดคือชีวิตของพวกเราละหมาด5เวลาเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราไปอยู่ในโรงเรียนอย่างนั้นนะครับทุกคนก็จะตักเตือนกัน ให้รักษาละหมาด และแน่นอนเหลือเกินนะครับการรักษาละหมาดเนี่ยเป็นสุดยอดแห่งความดี ถ้าเกิดลูกของเรารักษาละหมาด ลูกเราก็จะทำในสิ่งที่ดีๆและจะประสบความสำเร็จ อัลลอฮฺตะอาลาบอกไว้ว่า วะมุรอะฮ์ละกะบิศศอลาฮ์วัศตบิรอะลัยฮานะฮนุนัรซุกุกุม นะครับ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าจงใช้ลูกของท่านให้ทำการละหมาดและอดทนในการฝึกให้เขาละหมาด นะครับลานัสอะลุกุลานัส อะลูอุมริซกอนเราจะไม่ได้ขออะไรริสกีจากพวกเขาแต่ว่า นะฮนุนัรซุกุกุมนะครับพวกเราเนี่ยคืออัลลอฮ์เนี่ยจะเป็นผู้ที่ประทานริสกีหมายความว่าถ้าเรามีละหมาดอยู่ ในตัวของเราเนี่ยริสกีก็จะไหลมาเทมา คืออัลลอฮ์ก็จะให้ริสกีกับเรา พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพเพราะฉะนั้นการเลือกเพื่อนที่ดีเพื่อนที่รักษาละหมาดลูกของเราก็จะละหมาดไปด้วย เลือกเพื่อนที่เรียนเก่งลูกของเราก็จะเรียนเก่งไปด้วย เหมือนกับบางคนเนี่ยนะครับถ้าเป็นแบบคนอื่นเขานะครับ เขาต้องการที่จะเป็นนักธุรกิจเขาก็ต้องคบหานักธุรกิจ นะเขาต้องการที่จะเป็นคนที่ก้าวหน้าเชิงวิชาการก็ต้องเลือกคบคนที่ เป็นคนที่มีความรู้ทางด้านวิชาการ เพราะฉะนั้นการเลือกคบเพื่อนเป็นเรื่องที่สำคัญ ประเด็นต่อมาก็คือประเด็นที่ว่าถ้าเกิดลูกของเราคบเพื่อนไม่ดีเนี่ยเราจะต้องพยายามจะแก้ไข นะครับให้ลูกของเราเนี่ยอยู่กับคนดี เพราะฉะนั้นการเลือกที่เรียนอีกก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันโรงเรียนนะครับ โรงเรียนที่มีแต่เด็กดีๆเป็นส่วนมาก 60-70% เป็นเด็กดี เพราะฉะนั้นถ้าเราไปอยู่ในโรงเรียนเนี้ย ลูกของเราก็จะกลายเป็นคนดีคนมีวิชาความรู้นะครับเป็นคนที่ มีทักษะทางวิชาการด้วยนะครับ กับพี่น้องที่รักสุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าการเลือกเพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพื่อนเป็นอย่างไรลูกเราก็จะเป็นอย่างนั้นเพื่อนเราเป็นยังไงเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าเพื่อนเราติดยาเราก็จะติดยาตามเพื่อน นะครับสักวันหนึ่งก็จะติดยาตามเพื่อนเพราะฉะนั้นจงเลือกเพื่อนที่ดีที่สุดที่จะดีได้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์